โอ้โหตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเดินลงเป็นขบวนเด้อท่านผู้ชมเด้อเดินเป็นขบวนลงเรือดินเนอร์ อยู่ประเทศไทยไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ จะเห็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชม มีแต่สาวๆสวยๆงามๆเลยนะจะเป็นสาวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เมลิเดียเด้อท่านผู้ชมเมลิเดีย ตอนนี้เป็นช่วงเมลิเดียเนาะท่านผู้ชมเนาะ ช่วงเวลาทุ่มทุ่มกว่าๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เขามาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม ชมไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ก็จะเป็นวันที่สี่ มกราคมตรงกับวันเสาร์ วันปีใหม่เด้อท่านผู้ชมเด้อ วันเขาดาวเคยไปไทยบ่ได้มาเนาะ เคยไปไทยติดเมาเนาะ เมาเลยเขาดาวบ่ได้มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ สองห้าหกแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฟังทั้งนี้เนาะที่ยืนรอกันเต็มอยู่นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะจะเป็นเรือใหญ่ของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อเดอะโอปูเลนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะ ตอนกลับขึ้นมาก็สามทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ล่องเรือดินเนอร์สองชั่วโมงเต็มเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะคนก็เยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม จะสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวเดินเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต่อแถวกันเดินลงไปนอนแบบบ่รีบเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้จะเป็นคนไทยพาลูกมาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาบอกว่าเด็กน้อยหนึ่งปีหาสามปีเนี่ยก็ขี่ฟรีนั่งฟรีนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสี่ปีห้าสิบปีก็จ่ายตังค์เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือบรรยากาศเมริเดียเนาะก็จะมารับนักท่องเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทั้งนี้ก็จะเป็นท่าเรือท่าที่สองเนาะของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ เมื่อวันเขาดาวนี่โอ้โหเวทีใหญ่มากๆเลยตรงนี้เนี่ยเดินนิดเดียวเองเนาะนักท่องเที่ยวล่องเรือดินเนอร์ได้แค่เดินมาแค่ตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้โห วันนี้น่าจะเป็นคนไทยเยอะนะแต่คนสีผิวดำก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห มืดตึ๊ดตือแล้วกี้นี่เนาะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนอยู่ท่าเรือที่สองไอคอนสยามเนี่ยก็จะคึกคืนเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมโอ้โหนักท่องเที่ยวก็มีหลายประเทศเนาะมาร่วมตัวกันอยู่นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ เวลายามหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยจะคนเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมเนี่ยหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนาะ สามทุ่มนี่ก็เป็นเวลาเดินขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเต้นกันสนุกเนี่ยเนี่ยโอ้โห อยู่ทางนี้ก็จะเป็นหัวเรือเนาะหัวเรือเมลิเดียเด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวข้าพเจ้าจะซูมกล้องให้ดูเนาะ นี่ เมลิเดียคุดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็สังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวนั่งเต็มอยู่เรือเลยเนอะท่านผู้ชมเด้อ ที่เห็นยืนรอกันอยู่นี่ก็คือรอเรือใหญ่เนาะ เรือใหญ่ สวยงามมากๆเรือใหญ่ไอคอนสยามท่านผู้ชม โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆนะท่านผู้ชมนะ บรรยากาศยามค่ำคืนไอคอนสยามนี่จะ คึกคืนเลยท่านผู้ชม กลางเว้นจะแดดเด้อตรงนี้เนอะท่านผู้ชมเด้อ กลางเว้นกลางเว้นนี่จะแดดมากๆเลยท่านผู้ชม ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางหน้าเนาะ ทางหน้าทางเข้าทางออกไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่เห็นนั่งอยู่นี่คือนั่ง นั่งชมบรรยากาศอยู่ อยู่น้ำพุเนาะท่านผู้ชมเนาะน้ำพุที่ใหญ่ที่สุดเด้อท่านผู้ชมฝรั่งวิ่งเร็วมากเลย นี่คือนักท่องเที่ยวมานั่งรอนั่งชมนั่งเล่นเนาะ ตรงนี้จะเป็นทางอย่างทางเดินเด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้โห วันเขาดาวเนี่ยเวทีตั้งตรงนี้เต็มเลยท่านผู้ชมเลย โอ้เต็ม เวทีตั้งกวมกวมน้ำพุตรงนี้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นทางย่างทางเดินเด้อท่านผู้ชมเนี่ย ก็สะอาดมากๆเนาะ ก็จะมีคนมาเก็บกวาดขยะตลอดเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นช่วงจังหวะเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าเรายืนไกลๆอยู่สิก็จะเห็นนักท่องเที่ยวยืนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ รอ เตรียมตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อเตรียมตัวรอเนาะท่านผู้ชมเนาะ รอ รอเรือ ที่สวยงามที่สุดจองตัวกันเป็นเดือนเป็น เป็นเดือนเป็นอาทิตย์นะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ก็มีหลายประเทศเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็มีคนสีผิวดำด้วยผิวขาวด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ คนสวยคนงามคนหล่อตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม เยอะจริงๆ ประเทศไทยเนาะ พระเจ้ามีแม่น้ำเจ้าพระยามีเรือดินเนอร์ ต่างชาติก็ มาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลย ก็ไม่น่าแปลกเนาะก็บ่น่าแปลกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็มีความ มีความปลอดภัยเนาะ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะแยะเลย เดี๋ยวเคยจะพาย่างพาเดินไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชมบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นฝรั่งต่างชาติเนาะท่านผู้ชมเนาะพาเมียไทยมาเที่ยว ตอนนี้เมลิเดียกำลังจะออกไปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเธอไปไทยจะพาไปชม เรือใหญ่ที่สวยงามที่สุดของไอคอนสยามเนาะเข้ามารับนักท่องเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้จะมีน้ำพุหรือเปล่าเคยถ้าก็ยังบ่รู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อุ้ย ทำไมมืดมืดแท้เนาะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ติชมได้เนาะ คลิปนี้เคยไทยจะขอลาจบสำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณครับ